ปุ่นหน่อยว่าเรารู้สึกยังไงบ้าง เขาไปญี่ปุ่นมา2 ครั้งนะครับ
อ่า
งานไทย festival เป็นตัวแทนประเทศไทยเลย 3 ครั้งแล้วด้วยนะครับ
ใช่
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นค่ะตอนที่ได้ไป
ครับ แล้วคนไทยหรือคนญี่ปุ่นเยอะไหมมาดูเราอย่างเงี้ย เยอะไหม
เยอะค่ะ
มีไปที่ไหนบ้าง มีไปที่ไหนบ้างจำได้ไหมครับ
อ่า
โตเกียว
มีโตเกียวครับ
โอซาก้า
โอซาก้า แล้วก็ โตเกียว2ครั้งใช่ไหมครับ อ๋อ แล้วก็เซนไดนะฮะ 3 ครั้งแล้วนะฮะ
อ่า
แล้วก็วงของ Music for Fun ของเรา MFF อาสาไป15 เราไปทุกปี
ส่งขบวนไปหมดเลย
ไปทุกปีนะฮะเป็นตัวแทนของประเทศไทยเลยนะครับ
ครับผม
ลำดับต่อไปพร้อมแล้วยังฮะ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเกรซหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
เย้
ไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความรวนแปร มันไม่แคร์และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่บอกไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชา ที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันรัก มาสวมใจใจดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เธอ ยังลืมว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอบหา มานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง ที่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยัง พอทำใจ กับสิ่งที่ได้เจอ คืนฝันคืนละเมอและไม่จริง รักแท้หัวใจยังเออ เมื่อไรที่เธอ ยังเหมือนว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอบหา มานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ และเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าหักให้ฉันลง บอกมาเธอไม่ตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ ตอนนี้ยังพอทำใจ กับสิ่งที่ได้เจอ คืนฝันคืนละเมอและไม่จริง คืนนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง
เก่งมากเลยนะคะลูก แหมตัวนิดเดียวความสามารถ ล้นหลามจริงๆตัวเล็กๆคนนี้ชื่อหนูชื่ออะไรคะลูก
ชื่อน้องเกดค่ะ
โอ้ยน้องเกดอายุกี่ขวบแล้วคะ
4 ขวบค่ะ
แล้ว น้องเกดครูหนึ่งขอสัมภาษณ์เลยนะ เรียน MFF มานานหรือยังลูก
นานแล้ว
นานแล้วโอเคค่ะก็ยังมีเด็กๆมีมาให้ ทุกท่านฟังอีก เรื่อยๆเลยนะครับยังไงติดตามด้วยนะครับผม
ครับขอเสียงตบมือให้น้องเกดนะครับ เก่งจริง
แล้วก็ยังมีการแสดงดีๆนะครับ
ครับ
จากน้องๆอีกเพียบเลยวันนี้
มีหลากหลายครับมีทั้งเปียโน อูคูเลเล่นะครับผม
ใช่ พามาเยอะวันนี้
ครับผมมีทั้งเป็นวงเด็กด้วยนะครับครบเลยนะครับผมจะเห็นว่าของเราเนี่ยมีหลากหลายมากทั้งเด็กเล็กนะครับกับเด็กโตด้วยจริงๆเด็กๆเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนได้นะครับ
ครับ เรียนได้เลยครับ
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะเด็กๆนะผู้ใหญ่ก็สามารถมาเรียนได้เหมือนกัน
ครับ 60 นี่ก็เคยมาเรียนแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวมีอีกหนึ่งโชว์นะครับ คนนี้ก็เขาเรียกว่าอายุน้อยเหมือนกันนะครับผม
อ่า
เดี๋ยวถามเขาดีกว่าอายุเท่าไหร่นะครับขอเสียงตบมือให้กับน้องคอปเตอร์ด้วยครับ มาแล้วครับ คนนี้ต้องบอกว่าหล่อมากหล่อโห น้องคอปเตอร์อายุกี่ขวบแล้วครับ
5 ขวบครับ
5 ขวบวันนี้ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นครับ
วันนี้มีใครมาให้กำลังใจบ้างครับลูก วันนี้คุณแม่มาไหมครับ
มาครับ
มาครับโอเค คุณย่ามาไหมครับ
มาครับ
คนนี้เขาจะมีคุณย่าคุณแม่คอยให้กำลังใจตลอดเลยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาให้กำลังใจน้องคอปเตอร์ดีกว่าก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นแบบว่า ครั้งแรกของเขาที่มาเล่นแบบนี้อีกด้วยนะครับยังไงต้องให้กำลังใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวเชิญน้องคอปเตอร์ตอนนี้พร้อมหรือยังครับลูก
ว้าว ใช่ครับ
เอาละครับ
ไปเลยครับลูกไป
เอาละฮะจับตาดูกันดีๆนะฮะ
ครับผม
เรียกได้ว่ามือกับแป้นคีย์บอร์ดนี่ไม่ได้เข้ากันเลยทีเดียวแต่เขาสามารถเล่นได้นะฮะ
ครับผม
ลองมาดูกันนะครับ เอาละฮะ ชื่อเพลงว่า Mozart Mouse Special Music
ครับผม
นี่ชื่อเพลงก็อลังการไม่ธรรมดาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าอยากฟังขอเสียงปรบมือให้กับคอปเตอร์หน่อยครับ
โอ้โห
นี่นะฮะ
โอ้โห
สุดยอดไปเลยนี่ต้องบอกว่าครั้งแรกของการขึ้นงานจริงๆนะฮะ
ครับไม่ธรรมดา
บอกแล้วว่ามือกับแป้นคีย์บอร์ดนี่ไม่ได้เข้ากันเลยจริงๆแต่เขาเล่นได้นะฮะสุดยอดมากๆเป็นยังไงตื่นเต้นไหมครับครั้งแรก
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นไหนลองยิ้มใส่ไมค์สิ
ไหนยิ้มเลยลูกแยกเขี้ยว
<laughs> ยิ้มใส่ไมค์ลึก โอเคขอบคุณน้องคอปเตอร์มากครับขอเสียงปรบมือให้กับคอปเตอร์ด้วยฮะสุดยอดเลยทีเดียว
โอเคครับขอบคุณน้องคอปเตอร์มากครับ ไปลูก เดี๋ยวก็มีอีกครับครูปาล์มครับอันนี้เป็นอูคูเลเล่นะครับน้องแม็ก
ครับ ฮะ เรียกว่าเมื่อกี้เป็นเปียโนนะครับคือวันนี้บอกว่าหลากหลายมากๆสำหรับ Music for Fun ของเราวันนี้นำมาทั้งอูคูเลเล่ เป็นวงดนตรีเป็น band ด้วยนะครับมีร้องเพลงเดี่ยวร้องเพลงเป็นวงแล้วก็ หลากหลายมากแต่วันนี้เราไม่ได้ขนดนตรีไทยมานะฮะจริงๆเราก็มีดนตรีไทยด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยก็อยู่กันเรียกว่าให้กำลังใจน้องๆกันอย่าเพิ่งรีบกลับนะฮะแล้วก็ตรงนี้เองเป็นบริเวณที่มีโต๊ะทานอาหารด้วยเพราะฉะนั้นใครที่จับจองเรียกว่าซื้ออาหารมาแล้วก็สามารถมานั่งรับประทานแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆไปพร้อมๆกันด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเอาละฮะอยู่ข้างๆเวทีของเราเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับผม ครับ น้องแม็กครับ เชิญเลยครับลูก
นี่
คนนี้นี่บอกว่าให้เล่นเพลงง่ายๆไม่ยอมเล่น
เล่นเพลงอะไรฮะเรียกว่าโมซาร์ทเลยทีเดียวฮะ
สัมภาษณ์เขาดีกว่า น้องแม็กเล่นเพลงอะไรครับลูก
Over the Rainbow.
นี่เห็นไหม
โอ้โหดูเสียง
Over the Rainbow เห็นไหมแค่ชื่อเพลงก็ไม่ธรรมดาอีกเหมือนกันนะฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ น้องแม็กซ้อมมาเยอะหรือเปล่าครับ
ซ้อม
ซ้อมอย่างนี้แปลว่าซ้อมน้อยเนี่ย แล้วแม็กวันนี้ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะครับ ยังไงก็น้องแม็กเนี่ยผมว่าตอนนี้ต้องการคือกำลังใจขอบคุณมากครับขอบคุณครับ น้องแม็กเตรียมตัวนะลูก เสร็จแล้วครับโอ้โหต้องบอกว่าน้องแม็กเขาอ่านโน้ตหมดเลยนะครับยากเหมือนกันเพลงนี้นะครับ
อ๋อ อ่า
เป็นไงเพลงนี้ยากไหมครับลูก
อยาก
ยาก
ยากมาก
น้องแม็กอายุเท่าไหร่ครับลูก